สวัสดีค่ะ วันนี้จอยจะพาไปเที่ยวทะเลค่ะ ไปเปิดหูเปิดตาสักนิดนึงนะคะ ดูแต่จอยกินทุกคลิปทุกคลิปเลยก็คงจะน่าเบื่อค่ะ มานี่เลยค่ะ หาดแรกก็คือหาดเฉวงค่ะ เราไปเที่ยวหาดเฉวงกันนะคะ น้ำทะเลใส บรรยากาศสวยๆ ทะเลก็สวยค่ะ ท้องฟ้าเป็นสีคราม ไม่ต้องบรรยายมากมายนะคะ เนี่ยพูดไปมาก็เจ็บคอค่ะเนี่ยค่ะ บรรยากาศดีมากเลย น้ำทะเลก็สวยงามมากๆ หาดทรายก็น่าเล่นน่านอนชิลๆค่ะ มีเจ็ตสกี มีเครื่องเล่นหลายอย่างเลยค่ะช่วงนี้ แล้วผู้คนก็ปานกลางค่ะ ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ เหมาะกับการเล่นมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ มาเที่ยวกันนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมา ก็เลยไม่ได้เล่นน้ำให้ดูค่ะ ไม่ได้เป็นผีเสื้อสมุทรหรือว่านางเงือกเลยนะคะ ต่อมาเนี่ยค่ะ จะเป็น Silver Beach ค่ะ หรือว่าหาดซิลเวอร์นะคะ นี่ก็สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ ถ้าใครมาที่นี่ค่ะ จะหลงรักที่นี่เลยค่ะ มีโขดหินเล็กๆ มีทรายสวยๆ ทรายละเอียดนะคะ สวยงามมากค่ะ ทรายเป็นสีขาวค่ะ สวยมากๆ ถัดมาขาดไม่ได้เลยค่ะเนี่ยก็คือหาดละไมค่ะ เพราะว่าจ่อยอยู่ละไมนะคะ นี่ก็สวยไม่แพ้กันค่ะ น้ำทะเลใส น้ำทะเลสวยเป็นสีน้ำทะเลก็คือสีฟ้านะคะ สวยงามมากค่ะ เหมาะกับการมานั่งชิลๆฟังเพลงจิบเบียร์จิบไวน์กับเพื่อนกับแฟน แล้วก็แล้วแต่นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เที่ยวให้สนุกนะคะ